วันนี้ผสมดอกเกสรตัวเมียครับผม เอาวิธีดั้งเดิมตั้งแต่แรกๆ มาให้ชมครับ นี่ครับ สวนของเราผสมแบบนี้ครับผม เอามาให้พี่ๆ ชมครับ ผสมเกสรตัวเมียครับผม เอาบรรยากาศการผสมเกสรมาให้พี่ๆ ได้รับชมครับ ผสมเกสรเสร็จก็จะเอาถุงคลุมไว้นะครับ เพื่อเกสรตัวผู้กับตัวเมีย จะได้ผสมและออกผลมาครับผม สวัสดีทักทายพี่ๆ ทุกท่านด้วยนะครับ ใช้ถุงกระดาษสวมไว้ครับผม ก็เป็นเสร็จที่เรียบร้อยครับ ผสมเสร็จไปแล้วหนึ่งจันทร์ครับผม สวัสดีครับ